ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงนี้กับรายการร่วมสร้างประเทศไทยมาติดตามในส่วนของการขับเคลื่อนเดินหน้าของ อุตสาหกรรมฮาลาลนะครับรองรับตลาดกลุ่มประเทศมุสลิมตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าส่งออกอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้นะครับคุณผู้ฟังโดยประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลนะครับแล้วก็เป็นผู้ผลิตอาหารฮาลาลรายใหญ่ของโลกที่ได้รับการยอมรับในหลายประเทศคุณผู้ฟังซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดนะครับโดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งไปยังประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยอย่างเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไนนะครับคิดเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคูณเข้าไปก็อยู่ที่ตอนนี้เนี่ยสามสิบ สามสิบเท่าไหร่สามสิบสาม สามสิบสี่บาทนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าหมายมูลค่า สามเปอร์เซ็นต์ ภายในปี หกหกนอกจากนี้อาหารอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยเนี่ยครอบคลุมถึงผลิตภัณฑ์และก็บริการต่างๆอย่างเช่นพวกเครื่องสำอางแฟชั่นเวชกรรมเวชภัณฑ์นะครับการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่ใช่เรื่องของคำว่าฮาลาลเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะของอาหารคุณผู้ฟังนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฮาลาลต่างๆเนี่ยนะครับก็คือนั่นหมายถึงว่าอย่างประเทศแถวตะวันออกกลางเนี่ยแม้แต่พวกดิสเบรกของรถยนต์ ดิสเบรกรถยนต์นะครับก็มีเครื่องหมายฮาลาลเหมือนกันนะครับ นี่คือกลุ่มของตะวันออกกลางนะครับเพราะว่าเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยมันมันมันหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นที่ที่อนุมัติก็คือไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยไม่เป็นพิษภัยต่อร่างกายของเรานะแม้แต่ดิสเบรกรถยนต์ซึ่งมันแตกต่างกันสองยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งมีฮาลาลเพราะว่ายี่ห้อที่มีฮาลาลเนี่ยคือไม่มีแร่ใยหินเนี่ยมันแตกต่างแค่ตรงนี้เองคุณผู้ฟังแต่พอมีฮาลาลเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความมั่นใจหรือว่าพี่น้องประชาชนถ้าเป็นในแง่ของอาหารการกินเนี่ยถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเดินตรงเข้าไปเจอร้านอาหารฮาลาลสั่งสิ่งนั้นก่อนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดตะกิดตะขวงใจว่าเอฮาลาลฮาลาลที่เขาว่าเนี่ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ฮาลาอาหารฮาลาลที่ทางรัฐบาลชุดที่ผ่านมาได้มีการผลักดันสนับสนุนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะช่วยให้กับ ส่งเสริมในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ติดตามรับฟังรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์